แม่ขโมยแผ่นดินเลยขโมยแผ่นดินกูแล้วไปขโมยเก้าอี้เขาอีก <laughs> อยากไปนั่งไก่ทรัมป์เอาหน้าเอาตาอนุทิน แล้วก็ถามว่าเห็นไหมนายกกูยังธรรมดาเลยนั่งตรงไหนก็ได้ไม่สน
ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ไอเซียมมีปัญหาตลอดแหละ <laughs> ทำอะไรไม่ถูกกับสถานที่เขา ไปที่เจรจาใน การตกลง อนุทินก็เป็นนายกพอก็เคยเป็นอดีตนายกแล้ว ทำไมก็ไม่มีมารยาทอะไรไปเปลี่ยนที่ให้เขาหัวเราะ ทั้งประเทศและทั่วโลกเลย <laughs> แล้วก็ไอ้พวก เขาก็จัดเก้าอี้นั้นมันถูกต้องแล้วเขาก็นับชื่อ แล้วก็ชื่อเขมรเนี่ยกัมพูชา เขมรเดียมันต้องติดกับ ฝรั่งเศสกับสหรัฐเลยเก้าอี้เนี่ยเขาก็ตามตั้งเป็น สหรัฐแล้วก็ แคมโบเดียแล้วก็ไทยแลนด์เข้าใจเพราะว่าแคมโบเดียเกิดก่อนเขา เราเป็นไทยแลนด์เนี่ย เป็นขโมยแผ่นดินเขาก็เป็นเขารุ่นสอง เข้าใจ แม่ขโมยแผ่นดินเลยขโมยแผ่นดินกูแล้วไปขโมยเก้าอี้เขาอีก <laughs> อยากไปนั่งไก่ทรัมป์ เอาหน้าเอาตา อนุทิน แล้วก็ถามว่า เห็นไหม นายกกูยัง ธรรมดาเลยนั่งตรงไหนก็ได้ไม่สน คนที่มีหน้ามีตาแล้วไม่ต้องไปแอบ แล้วไปแบบนี่เขาหรอก ออกหน้าออกตาหรอกก็ เขาก็ยังเห็นอยู่ถึงว่าอยู่แบบข้างกำแพงเลยเขาก็ยังเห็นอยู่นะไอ้คนที่มีหน้ามีตาถึงว่าหนีไปไหนก็หนีไม่รอดเขาก็ยังมองเห็นอยู่ แต่ไอ้คนไม่มีหน้ามีตานะถึงว่าเอาหน้าไปชนเขาแล้วเขาก็ปัดหัวทิ้ง <laughs> อายเขาจิปายอ่ะพวกไทยแลนด์เขาเนี่ย <laughs> จริงหรือเปล่า อนุทินนะพอเขาเป็นอดีตนายกนะเคยเป็นนายกแล้วเขาก็เป็น เขาก็เคยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แต่เราไปทำแบบไม่มีมารยาทแบบนี้มันจะถูกหรือเปล่า หรือว่า คิดว่าการเจรจาการไปนี่ ไปเอา แล้วก็เอาปากกาเขาเอาขโมยปากกาทรัมป์ได้อันหนึ่งด้วยไง <laughs> อนุทินขโมย ปากกาทรัมป์ได้ อีกอันหนึ่งแต่ไม่เป็นไรอ่ะทรัมป์ให้ ปากกา อันหนึ่งนั้นนะก็ประมาณนั่นเท่ากับ$100มั้ง เท่ากับ 4,000 กว่าบาทเอง อนุทินไม่มีเลยก็ขโมยก่อน <laughs> แล้วก็ไปอวดบอกไอ้พวกไทยอยู่ที่แบบ เอาข้างเดียวก็ค่ะโอ้ยแม้แต่ทรัมป์ก็ให้ประกาศเป็นขวัญใจ <laughs> อายเขามากเลยอนุทินเอ้ยเคยเป็นนายกยังไงเนี่ย เคยทำเป็นใหญ่เป็นโตอยู่แล้วแต่มันทำตะลึงแบบไม่มีมารยาทเลย <laughs> นายกรัฐมนตรี ไทย ก็ ตามนั้นไป แม้แต่ประชาชนก็ไม่มีมารยาทเหมือนกันเนี่ยก็ <laughs> บายบายกูอยากจะขำนะก็เลยอยากจะ บอกให้พวกมึงเห็นแล้วมึงดูแล้วก็ขำกับกูด้วยเลย